ลุยกันต่อนะจ๊ะเหลือเวลาสี่นาทีพูดถึง เอ็ม วี หน่อยหนึ่งตอนจบ
อืม
อ่าเนี่ยเอามาแล้วเหรอโอเคโอเค
เอ็มวีมาแล้วสิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กำลัง act อยู่หน้ากล้องเป็นยังไงบ้าง
เจ๊บอกว่านี่พวกเราเหมือนแอบเหมือนสวนสัตว์เปิดเหมือนกันเนาะ
เออ feel สวนสัตว์เปิด
ที่คนสามารถดูเราได้ตลอดเวลา
อ่ะยังไง เอ็มวีเพลงนี้
ครับผม
เอ็มวี เห็นตอนจบเธอยืนหัวเราะอยู่คนเดียวด้วยฉันกลัวกลัวเออแต่มันน่ากลัวนะแก
อืมเป็นอะไรกัน เออ
มาดูเป็น feel แบบน่ากลัวดูดิ
คือ เอ็ม
ทำไมถึงดีไซน์ให้
เออเล่าอะไรไว้ เอ็ม วี
ผมจริงๆผมอยากได้ เอ็ม วี ที่เล่าเรื่องการแก้แค้น
อืม
เออเพราะว่า มนุษย์อะแบบเวลาที่เราเราแบบหลุดออกมาจากตรงนั้นได้มีสอง choice ก็คือเราจะให้อภัยเขาไปเลย
อืม
กับอีกอันหนึ่งคือแก้แค้น
อุ๊ย
อืม
จะมีสอง choice
อืม
เอ็ม วี เรา เอ็ม วี เนี้ยเล่าเล่าสองเรื่องก็คือเรื่องแก้แค้นด้วยและเรื่องการให้อภัยด้วย
อืม
อ่าผมรู้สึกว่า <coughs> มันอยากให้มันมีตัวละครที่มันเป็นสอง choice
อืม
เออมันมีตัวละครตัวหนึ่งที่เนี่ยมาแบบเจอกันแบบทำร้ายแล้วก็มาแก้แค้นมาแก้แค้นเสร็จปุ๊บก็สุดท้ายในตอนจบอ่ะมันก็จะเล่าเรื่องของการที่แบบ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วการแก้แค้นอ่ะมันไม่ได้นำมาซึ่งความ สงบ
อ
ในจิตใจอะไรเงี้ยแล้วก็นำมาซึ่งการแบบ
ื ม
เอ่อ ความรุนแรงต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันไม่ได้คำตอบของทั้งหมดอะไรเงี้ยซึ่งในในตัวของ
อืม
เอ็ม วี เองก็จะมีเห็นว่ามันมีหลายตัวละคร
อืม
แต่ว่าเป็นตัวผมหมดเลยเล่นหมดเลยคนเดียวอะไรเงี้ย
อืม
คือมันจะมี Sunshine ก็คือตัวนี้ตัวที่ใส่สูท
อืม
อือหือ
ค่ะ
Moonshine ก็คือตัวที่ใส่เสื้อกล้ามหรือว่าตัวถอดเสื้ออะไรเงี้ย
อืม
ก็คือภาคมืดกับภาคสว่าง
ครับผมแล้วก็ Love Die ตัวที่ตัวที่นอนที่ใส่แว่นเอาว่าเออ
เออ
อืม
ครับผม <coughs> ทีนี้ เอ่อตอนแรกผมแค่คิดคำนี้ขึ้นมา Sunshine Moonshine Love Die เพราะว่าผมรู้สึกว่ามัน
อืม
represent ความที่แบบว่า แสงอาทิตย์ผ่านไปแสงจันทร์ผ่านไปเวลามันเหมือนเวลาผ่านไปเรื่อยๆสุดท้ายความรักมันจะตาย
เออ
Sunshine Moonshine แล้วก็ Love เราจะ Love จะ die อะไรเงี้ยเออแล้วปรากฏว่าเหมือนแบบพอมาวางตัว เอ็ม วี จริงๆอ่ะมันเหมาะกับการที่อยู่บนตัวละครพวกนี้มากเอ่อตัว Sunshine เองมันก็ มันก็ represent ผมไม่อยากจะอธิบายหมดเพราะว่าอยากให้ทุกคนไปตีความกันเองด้วยอะไรเงี้ยเออก็ทุกตัวมันมีความหมายของมัน
ไปดูเนาะ
แต่ว่าคอจริงๆคอหลักๆคือสุดท้ายแล้วการรื่นเริงท่ามกลางความเจ็บปวดมีสองช้อยความเอ่อการให้อภัยกับการที่แบบเราแก้แค้น
อืม อุ้ยลึกซึ้งมาก
อืม
ก็แล้วแต่เราจะเลือกเนาะ
แล้วแต่เราจะเลือกว่าเราจะเลือกไปทางไหนแต่ว่าวันนี้แฟนๆหลายๆคนเรียกร้อง
แล้วแต่เราจะสนุกแบบไหน อืม
เราจะแก้แค้น
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
เรียกร้องว่าอยากให้แบบว่าร้องเพลงสดๆแบบแรปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยให้เราได้ฟังได้ไหม
ท่อนหนึ่ง
ได้ครับผมจริงๆเวลาเวลาเราไปออกรายการเนี่ยเราจะถามว่าเฮ้ยร้องท่อนไหนดีแต่ด้วยความที่เพลงนี้มันไม่มีท่อนฮุกที่เป็นแบบ
อืม
เออ
ว่าที่ร้องตามแบบปกติได้
อ่า
ผมจะร้องท่อนพีแต่แต่ว่าตอนเช้านี้ผมจะร้องท่อนฮุกแล้วกัน
อ่ะได้จัดไป
ได้
ต้องตั้งใกล้ๆใหม่ไปทุกคนจะได้ยินชัด
อ่ะ ประมาณ
ได้หมด
ประมาณนี้ประมาณนี้
ไปเลย
ประมาณนี้
ประมาณแบบอย่างเงี้ยอืมเอายังสามสองหนึ่งไป
เอาเลย
อืมตาดดำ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 อืม อืมอืมตาดดำดำอืม อืมอื
เน่
นี่เออ
ดำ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 
สบาย อืม ไม่น่าใช่
แป๊บนะหน้า หนูลองซะหิวจิ้มจุ่มเลยลูกโอ้ย
อยู่จิ้มจุ่มเหรอมันเกี่ยวกันยังไง
ดำดำ นี่ไงโอเค
ทำไมมันถึงเป็นเพลงด้วยดูพื้นบ้านอย่างนั้นนะคะ มันดูเป็นยุคสโนน้อยเรือนงามมาเออนะครับอ่ะสุดท้ายแล้วฝากเพลงนี้หน่อยจ้ะเจฟ
สนุกน้อยเรื่องงา มค่ะ
ครับผมนะฮะก็ฝากเพลงดื่มๆนะครับผม
จ๋า
ค่ะ
นะฮะไม่ใช่ดำๆนะครับผม
ดำดำไม่ใช่ต้องเป็นดึมดึม
เลยอยากจะเรียกอะไรก็ได้แต่แล้วแต่สบายใจ
ดึมดึม
ดื่มดื่ม
ครับผมดื่มๆนะฮะเป็นเพลงที่เอ่อเจฟก็อยากจะแบบเสนอแบบแนวทางใหม่ๆในการทำดนตรีแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบ เอ่อลองไปกับมันไปกับเพลงมันแล้วก็
อืม
แบบ enjoy vibe ของมันอะไรเงี้ยเพราะว่า
ค่ะ
อืม
เป็นเพลงที่ผมฟังเองด้วยบ่อยมากๆอะไรเงี้ยอ่าฟังได้แล้วในสตรีมมิ่งทุกช่องทางแล้วก็
อืม
เอ็ม วี สามารถดูได้แล้วใน YouTube ของ Jeff Satur ครับผม
โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยกับ Jeff Satur จ้
นี่ ค่ะ โอ้ ใช่เสียดาย
ครับผ
า
เวลาหมดไวมากวันหลังมาอีก
มขอบคุณ ใช่
เออคือเมามันมากอืม
จริง ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยค่ะรู้ใจ
ครับผม